สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน Fix two one Gaming ได้จัดอันดับ ห้า เกมมือถือน่าเล่นประจำสัปดาห์นี้ มาดูกันครับว่ามีเกมอะไรบ้าง อันดับที่ ห้า ฟุตบอล พี เอส สองพันยี่สิบเอ็ด เกมฟุตบอลมือถือที่ให้ผู้เล่นสามารถเชื่อมต่อการแข่งขันแบบออนไลน์เล่นกับผู้คนได้มากมาย มีระบบ rank เก็บคะแนนให้ผู้เล่นได้พบกับความท้าทายที่สูงขึ้น มีภารกิจและกิจกรรมมากมายให้ผู้เล่นได้ปลดล็อก กราฟิกต่างๆถือว่าสวยงามและเหมือนจริง ยิ่งถ้าปรับความละเอียดไปสูงสุดก็ยิ่งสวยงาม ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับประสิทธิภาพของโทรศัพท์รุ่นต่างๆด้วย สิ่งที่แตกต่างจากคอนโซลคือการบังคับผ่านหน้าจอมือถือ แม้ว่าอาจจะใช้จอยบลูทูธได้แต่ก็จะ control ได้ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์เท่ากับการเล่นผ่านหน้าจอ ในส่วนของการตั้งค่าการบังคับสามารถปรับได้ สอง แบบคือ หนึ่ง Advanced จะไม่มีปุ่มบังคับ และ สอง Classic ที่มีปุ่มบังคับที่หน้าจอ ซึ่งหากไม่เคยเล่น พี เอส Mobile มาก่อน Classic Mode ก็จะเข้าใจได้ไม่ยากครับ มีอีเวนต์สำหรับแจก Minecraft Coin จี พี สอง อย่างนี้ไว้เปิดสุ่มหานักเตะเข้าทีม ดังนั้นสายฟรีแม้อาจจะต้องใช้เวลาเล่นนานกว่าสายเติม แต่คุณก็สามารถมีนักเตะฟรีๆไว้ในทีมได้ ตัวเทพไม่ได้การันตีความเก่งแม้ปัจจุบัน พี เอส Mobile จะมีประเภทของนักเตะที่โดดเด่นกว่านักเตะธรรมดา เช่น นักเตะที่มีค่าพลังสูงกว่านักเตะปกติอย่างเห็นได้ชัด แต่หลายครั้งที่ไอคอนหรือฟีเจอร์เต็มทีม ก็แพ้ทีมที่มีนักเตะธรรมดามาแล้ว หากคุณเก่งจริงไม่ต้องกังวล อันดับที่ สี่ Ragnarok X Next Generation ลิขสิทธิ์แท้จาก Gravity เกาหลี สานต่อเจตนารมณ์เกมมือถือ เอ็ม เอ็ม โอ อาร์ พี จี สาม ดี สุดคลาสสิก บรรยากาศเดิมที่คุ้นเคยในรูปแบบ สาม ดี เรื่องราวที่มากมายให้ค้นหาได้อย่างอิสระ จากเมืองหลวงพอนเทล่าถึงเกาะน้อยบนทะเลใหญ่ ดินแดนมิดการ์ดอันกว้างใหญ่ สามารถสร้างกิลด์ของคุณร่วมกับเพื่อนพ้องที่รู้ใจ อีเวนต์ดันเจี้ยนมากมายให้ค้นหา ร่วมผจญภัยด้วยกันกับเพื่อนไม่ต้องเหงา ระบบอาชีพแบบคลาสสิกและเส้นทางพัฒนาที่หลากหลาย สติ๊กเกอร์ อีโมติคอน หรือ bubble มากันครบถ่ายภาพช่วงประทับใจได้ทันที ปรับโฟกัสหรือมุมกล้องได้ตามใจชอบ ระบบสัตว์ขี่สุดเจ๋ง จะเป็นโพลิ่งสีชมพูสุดน่ารักและอีกมากมาย ที่พร้อมเดินทางผจญภัยในจินตนาการของคุณ ปลดล็อก life skill ตกปลาขุดแร่เก็บผักทำอาหารและหลอมวัตถุ นอกจากที่ได้ผ่อนคลายแล้วยังสามารถได้รับวัตถุและอัปเกรด skill ต่างๆได้อีกด้วย อันดับที่ สาม PUBG Mobile สุดยอดเกมแนวเอาตัวรอดแห่งปี ออกแบบเพื่ออุปกรณ์มือถือโดยเฉพาะ เล่นฟรีทุกที่ทุกเวลา รองรับการเล่นแบบพร้อมกันหลายคน กระโดดร่มเตรียมอาวุธให้พร้อม แล้วต่อสู้ให้รอดจากสมรภูมิร้อยคนสุดคลาสสิกนี้ไปให้ได้ ยังไม่นับรวมความสนุกจากโหมด Payload สี่ วี สี่ Team Deathmatch และโหมดซอมบี้ ใช้ทุกกลยุทธ์ที่มีอยู่และอยู่ให้ถึงคนสุดท้าย เพราะที่นี่มีผู้ชนะเพียงหนึ่งเดียว เกม PUBG Mobile นำเสนอประสบการณ์เล่นที่สมบูรณ์แบบพร้อมกราฟิกคุณภาพระดับ เอช ดี และระบบเสียง สาม ดี สมรภูมิต่อสู้ขนาดใหญ่ ท่ามกลางภูมิประเทศและสภาพแวดล้อมที่แตกต่างกันออกไป การสับเปลี่ยนช่วงเวลากลางวันและกลางคืน ระบบเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศ รวมถึงสนามต่อสู้ที่มีให้เลือกหลากหลาย ทั้งแบบอาคารในเมืองที่ราบลุ่มปกคลุมไปด้วยหิมะ จนถึงป่าฝนรับรองว่าทุกท่านจะได้สนุกไปกับการค้นหา อันดับที่ สอง Garena RoV พบความมันแบบ ห้า วี เอส ห้า กับประสบการณ์ MOBA เต็มรูปแบบบนมือถือ พร้อมฮีโร่ใหม่และไอเทมฟรีมากมาย การต่อสู้แบบทีมเวิร์ก กลยุทธ์ของทีมและการจัดตัวฮีโร่ที่มีความหลากหลาย ทักษะการวางแผนการเล่นร่วมสมรภูมิกับเพื่อนต่อสู้อย่างรู้ใจ รวมทีมและคว้าชัยชนะไปด้วยกัน ความสมดุลของฮีโร่ถูกออกแบบให้มีค่าพลังที่สมดุลพร้อมความยืดหยุ่น และผู้เล่นสามารถพลิกแพลงแนวทางการเล่นได้อย่างหลากหลาย ความมันที่ประชันกันตั้งแต่การ draft ตัวละครเชือดเฉือนกันในสมรภูมิที่มีความยุติธรรม ฝีมือเท่ากันที่เป็นตัวกำหนดชัยชนะ จบเกมได้ภายใน สิบ นาที ผู้เล่นสามารถรับประสบการณ์ MOBA ได้เต็มรูปแบบทุกที่ทุกเวลาด้วยเกมที่รวดเร็ว ใช้เวลาเฉลี่ยเพียง สิบ นาทีต่อเกมเท่านั้น ควบคุมง่าย การควบคุมที่ลื่นไหล ระบบที่ตอบสนองการเล่น MOBA บนมือถือ ออกแบบและวิจัยโดยทีมพัฒนาเกมระดับโลก อันดับที่ หนึ่ง Garena Free Fire เกมบนมือถือฉีกทุกกฎของเกมแนวเอาตัวรอด แต่ละเกมใช้เวลาเพียงประมาณ สิบ นาที โดยคุณจะถูกนำไปกระโดดร่มที่เกาะร้าง เผชิญหน้ากับผู้เล่นอีก สี่สิบเก้าคน
สู้สมรภูมิเอาตัวรอดสู้อย่างมีสไตล์
ซึ่งคุณจะต้องทำอย่างไรก็ได้ให้มีชีวิตรอดในเขตปลอดภัย ที่จะค่อยยุบลงเรื่อยๆ คุณยังสามารถขับรถเพื่อสำรวจแผนที่ ซ่อนในพุ่มไม้ ซุ่มยิง หรือตามแต่ที่คุณต้องการ ให้ผู้เล่นได้สัมผัสความมัน ค้นหาอาวุธอยู่ในเขตปลอดภัยแย่งชิงไอเทม พยายามเอาชีวิตรอดให้เป็นคนสุดท้าย ระหว่างนั้นคุณจะได้พบกับ Airdrop ของขวัญจากฟากฟ้า และต้องคอยหลบหลีกการทิ้งระเบิดอีกด้วย มีโหมด สี่ วี สี่ เกมเร็ว ทีม สี่ คน เปิดให้เล่นตลอดเวลา พร้อมโหมดจัดอันดับ กราฟิกสมจริงและสบายตา การควบคุมที่ง่ายผสานกับภาพที่สวยสมจริง จะทำให้คุณพบกับประสบการณ์เกมมือถือที่หาจากที่ไหนไม่ได้ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน